สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศการเดินทางถนนนครราชสีมานะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมา เปลี่ยนบรรยากาศนะครับดูตึกสูงสูงสวยๆงามๆก็มาดู ไม่มีตึกสูงบ้างเป็นธรรมดานะครับเป็นตึกอาคารทั่วๆไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่หรือว่าเก่าแก่ ที่แอดมินสนใจอยู่แล้วนะครับก็คือ มาเลาะแถวถนนนครราชสีมานะครับตรงนี้ก็กำลังมุ่งหน้านะครับที่ก็ ออกจากตรงนี้เลยนะครับตรงสวนอัมพรเก่านะครับหรือว่าพระบรมรูปทรงม้าหลังจาก ไหว้สักการะเรียบร้อยนะครับก็เลี้ยวมาตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ถนนนครราชสีมานะครับก็คือ แอดมินชอบเองแหละนะครับตรงนี้ก็จะไม่ได้มีแหล่งธุรกิจหรือเศรษฐกิจอะไรเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ แนวของส่วนราชการกับพระราชวังอย่าง ฝั่งทางด้านขวามือนี่ก็จะเป็น พระราพระราชวังสวนดุสิตนะครับ พูดไม่ค่อยถูก แล้วก็ฝั่งซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นในแนวของในส่วนราชการนะโรงเรียนราชวินิตนะครับเมื่อสักครู่แล้วก็ มีต่อมาเรื่อยๆก็ก็จะเป็นส่วนราชการเหมือนกันเมื่อสักครู่นี่เป็นถนนดำอู่ทองนอกนะครับตรงนี้ก็ มาเรื่อยๆนะครับก็เป็นหน่วยงานของทางกระทรวงมหาดไทยก็มีนะครับตรงนี้ เป็นในแนวของ ต่อเนื่องนะครับไปถึงมหาวิทยามหาวิทยาลัยสวนดุสิต แล้วก็ราชภัฏสวนสุนันทานี้ใกล้ๆกันนะครับตรงนี้ติดๆกันเลยอย่างตรงนี้ก็น่าจะเป็นแนวของสวนดุสิตส่วนใหญ่แถวๆนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของส่วนราชการนะครับสถานที่ราชการกับ พระราชวังนะครับ เนี่ย ก็จะเห็นว่าบรรยากาศก็จะแตกต่างจากคลิปอื่นๆก่อนๆที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้ นี่ฮะ ก็แปลกหูแปลกตาสำหรับแอดมินเนี่ย พูดกันตรงๆนะครับครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับถนนเส้นนี้ที่ วิ่งผ่านนะครับหรือว่าผ่านมาเนี่ยมาอยู่กรุงเทพ น่าจะสี่สิบปีนะครับว่ากันตรงๆเนี่ยก็เพิ่ง ได้เดินมาขับรถมาตรงนี้แหละนครราชสีมาเมื่อสักครู่แยกการเรือนนะครับแยกการเรือนก็ตัดกัน ถนนราราชวิถีกับราชสีมานะครับนครราชสีมาก็มาเรื่อยๆนะฝั่ง ทางด้าน สายมือน่าจะเป็นแถวแถวชุมชน สวนอ้อยหรือเปล่าวังสวนอ้อยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็นะ ก็มาเรื่อยๆก่อนนะครับตรงนี้นี่ฮะ ก็จะมีนะครับทางแยกไป สามเสนนะครับ ก็มากันตรงมากันเรื่อยๆดูกันนิดนึงนะครับแอดมินอยากจะดูเพราะว่าไม่เคยมา ก็ก็เลย มาแล้วก็ทำคลิปเก็บไว้ดูเลยนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจชอบดูก็ดูกันได้เลยนะครับตรงนี้ เนี่ย ก็ มาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ถนนสุโขทัยนะครับตัดกันกับ นครราชสีมานะครับหมายถึงถนนนครราชสีมานะครับไม่ใช่จังหวัดนครราชสีมานะครับอันนี้ก็เข้าใจตรงกันนิดนึงนะครับ ก็มาเรื่อยๆนะ ต่างจากคลิปก่อนๆนะครับ บรรยากาศสวยงามนะในกรุงเทพเนี่ยบรรยากาศอย่างนี้ก็มีนะครับอย่าได้คิดว่ามีแต่ตึกสูงๆสวยๆงามๆเนี่ยมันไม่ใช่นะครับอย่างนี้ก็มีอันนี้แถมยังเป็นสถานที่เก่าแก่ด้วยนะครับตรงนี้ก็ข้ามสะพานข้ามคลองสามเสนนะครับตรงนี้ อ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็มาเรื่อยๆ ก็ยังไม่เห็นนะครับตึกแถวหรือว่า ร้านค้านะครับบนถนนนครราชสีมาจนถึงนี่เลยนะครับจะถึงแยก ร่วมจิต เนี่ยตรงนี้มา เรื่อยๆก็จะถึงแยกร่วมจิต ก็เพิ่งมีเนี่ย ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์สไตล์แบบ ทำมาค้าขายหรือว่าออฟฟิศแต่เขาก็ไม่ได้มีการทำมาค้าขายอะไรนะครับตรงนี้ แยกร่วมจิตนะครับตรงนี้ถ้าไปทาง เลี้ยวไปทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นสี่ย่านถ้าขวามือก็ราชวัตรนะครับแต่แอดมินก็มุ่งตรงมา ลงถนนนี้เลยนะครับสู่ถนนร่วมจิตนะครับตรงมาเรื่อยๆนะครับบรรยากาศตรงนี้ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะครับกับ เส้นนครราชสีมาเมื่อสักครู่นะครับก็ตรงๆกันมาเรื่อยๆก็จะเป็นบรรยากาศสไตล์อย่างนี้แหละนะครับแต่ตรงนี้น่าจะมีบริษัทห้างร้านหรือว่า ออฟฟิศทำมาค้าขายปะปนอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นถนนร่วมจิต ก็จะเป็นถนนต่อมาจากนครถนนนครราชสีมานะครับตรงนี้ ก็จะมีอาคารมีตึกสูงๆกัน ประปรายกันฮะเริ่มมีแล้วละตรงนี้นะครับตรงนั้นเนี่ย ที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มจากถนนนครราชสีมา มาจนถึงถนนร่วมจิตนะ ไม่มีตึกแทะตึกสูงหรือว่าอาคารพาณิชย์หลงเหลือหรือว่าโชว์ให้เห็นเลยนะครับตรงนั้นไม่มีก็จะมีมาถึงตรงนี้เลยแหละนะครับร่วมจิตนี่ก็เริ่มจะมี พวกตึกสูงๆอาคารพาณิชย์หรือว่าเนี่ยอพาร์ตเมนต์อะไรก็เริ่มมีแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมา ในแนวสมัยใหม่ แบบสไตล์ใหม่ๆนะตรงนี้ก็จะเลี้ยว ซ้ายนะครับไป สิ้นสุดที่สามเสนแยกบางกระบือนะครับตรงนี้ถนนอำนวยสงครามนะครับอำนวยสงครามนี่ก็จะเริ่มเลยนะครับตั้งแต่นี้แหละ สามเสนสิ้นสุดถนนพระรามห้านะครับ เนี่ยแถวๆนี้เริ่มแถวๆนี้เนี่ยเริ่มมีตึกแถวอาคารพาณิชย์ ทำธุรกิจทำมาค้าขาย จะต่างกับช่วงแรกๆนะครับ เนี่ยก็ดูกันมาเรื่อยๆ บนถนนอำนวยสงครามนะครับ ชื่ออำนวยสงครามนะครับ ถนนแต่ว่า การทำมาค้าขายมีทำธุรกิจ หลายๆอย่างเลยนะครับ ตรงนี้ร้านอาหารเนี่ยจะค่อนข้างจะมีชื่อเลยนะครับ แต่ด้านขวามือเหมือนว่าก็จะทำคอนโดหรือหรือยังไงนี่แหละเนี่ยสไตล์อย่างเงี้ยน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ครับสำหรับคลิป บรรยากาศการเดินทางถนนนครราชสีมา ร่วมจิตและก็อำนวยสงครามสิ้นสุดแยกบางกระบือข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 อบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ